อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการรับเงินกันนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับว่ามันยังสามารถทำเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเล่นอยู่หรือว่ายังไม่เคยใช้งานเลยนะครับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเงินฟรี True Money Wallet คริปโต PayPal ธนาคารหรือว่าช่องทางอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้องทำเงินแบบไหนนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทล่าสุดนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Funlip นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ที่เปิดมานานแล้วนะครับผมในส่วนของแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีตัวแอปนะครับผมก็สามารถไปค้นหาชื่อ Funlip นะครับตามชื่อด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับผมในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับถ้าใครไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมนะครับก็ไปค้นหาชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปนั่นเองนะครับจำนวนเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมใช้คะแนนแลกไปอยู่ที่สิบห้าล้านเหรียญคะแนนนะครับยอดเงินเนี่ยอนุมัติให้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับสองพันยี่สิบสองเนาะเวลาก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับอันนี้เป็นประวัติในแอปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่เข้า True Money Wallet อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับอ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นในส่วนของบัญชี True Money Wallet เนาะเป็นประวัติการรับเงินนะครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกห้านะครับเวลาก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับเวลาก็ตรงกันเนาะเป็นการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินจริงเหมือนเดิมนะครับในส่วนของการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยก็ประมาณห้าวันทำการนะครับไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าแน่นอนในส่วนของ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวแอปกันนะครับว่าทำเงินแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าในส่วนของแอปนี้เนี่ยมันเป็นการดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่มีการเสียเงินในการใช้งานนะครับหรือว่าการทำเงินการติดตั้งต่างๆนะครับในส่วนของระบบของแอปนะครับผมก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับระบบของการเชิญเพื่อนเนี่ยแอปฟรีมีทุกแอปอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่ที่เราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยเลยนะครับในส่วนของแอปนี้จะเป็นการสะสมคะแนนนะครับคะแนนเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้ถามว่าคะแนนเนี่ยหาได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยคือการอ่านข่าวนะครับข่าวเนี่ยจะอยู่ในส่วนของหัวข้อนะครับตรงนี้เลยนะครับก็จะมีข่าวให้เราเข้าไปอ่านเพื่อที่จะ รับในส่วนของคะแนนนะครับส่วนจุดเด่นนะครับก็คือหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องทางที่เราสามารถเข้าไปรับคะแนนได้นะครับก็จะมีการลองเล่นนะครับรับเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคะแนนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคะแนนแล้วก็แปดสิบล้านคะแนนนะครับเราสามารถเข้าไปทำภารกิจต่างๆตามเมนูตรงหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับเมนูที่สองก็จะเป็นข่าวต่างๆเนาะเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับและเราก็จะได้รับคะแนนจากการอ่านข่าวแบบนี้นะครับเพียงแค่เราเลื่อนแบบนี้เลยนะครับถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับประมาณนี้เพื่อนๆลองเล่นดูเนาะผมจะไม่อัปเดตซ้ำนะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยผมอัปเดตตั้งแต่คลิปแรกละนะครับวันนี้มาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้นะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการชวนเพื่อนนะครับเราสามารถสร้างรายได้จากการชวนเพื่อนเพิ่มเติมได้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนของการชวนเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนตรงนี้ไม่ได้บังคับหรือว่าไม่ได้จำกัดนะครับคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะขึ้นแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นแน่นอนนะครับก็ลองไปทำดูเนาะเรามาดูที่การแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าการถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยก็เป็น TrueMoney Wallet นะครับสำหรับใครที่อยากจะถอน TrueMoney Wallet ก็เลือกได้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยบาทเลยนะครับก็สามารถทำแล้วก็ถอนได้เลยนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้นะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเราก็สามารถแลกเปลี่ยนเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับการแลกเปลี่ยนเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยไม่ยากนะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี TrueMoney Wallet ที่เราจะใช้และก็กรอกเบอร์ของ TrueMoney Wallet ลงไปทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับก็สามารถรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับช่องทางต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกเป็นเพชรเกม Free Fire นะครับเป็นการแลกเพชรเนาะก็คือหนึ่งร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับจำนวนคะแนนก็ตามกับ TrueMoney Wallet เลยนะครับก็ดูตามนี้ได้เลยนะต่อไปนะครับก็เป็นเกมเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมอะไรนะฮะอันนี้ก็จะได้รับในส่วนของเพชรในเกมเหมือนกันเนาะหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับต่อไปเป็นในส่วนของ PayPal นะครับ PayPal ก็จะเป็นเงินสดที่หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยนะครับผมจะมีค่าโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยบาทนะครับผมเราดูนะครับในส่วนของการแลกเงินก็ประมาณนี้นะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับผมยังสามารถทำเงินได้ใครที่มองว่ามันยากกว่าจะได้แลกเงินเนี่ยก็สามารถไปทำช่องทางอื่นได้นะอันนี้ผมไม่ได้บังคับผมแค่มาอัปเดตแนวทางในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเงินฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ